จะไป เก็บมะละกอมาตำส้มตำ ทุกคนมีความฝันว่าอะไรกันบ้างคะ ส่วนตัวแล้วอ่ะนายอ่ะอย่า ทำฟันที่สุดเลยค่ะทุกคน เมื่อก่อนน่ะยังไม่แต่งงานอ่ะ เราบ้านเราไม่ค่อยมีเงินเนาะเรียกว่าไม่แค่จะไม่มีเงินเลยแหละ <laughs> เราก็คิดว่าเราโตมาเราจะทำนู้นทำนี่จะแบบว่าทำสวยให้ตัวเองซื้อนู่นซื้อนี่ให้ตัวเองเนาะแล้วทีนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะทุกคนก็คือ ด้วยความที่ตัวเองเป็นเด็กไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยทำให้ต้องแต่งงานแล้วทีเนี้ย พอแต่งงานอะเรามาทำความฝันของตัวเองไม่ได้แล้วเราเคยทำสวยให้ตัวเองอันนึงก็คือสับคิ้วเราสับคิ้วมาก่อนนะสับได้สวยนะแต่ว่าอันนี้ผ่านไปได้ประมาณ10 ปีแล้วค่ะทุกคนแทบจะมองไม่เห็นละ ก็อันนี้ก็เขียนเอานะพอมาตอนนี้อย่า ทำฟันที่สุดเลยค่ะทุกคน ทำฟันของเราคือการฟอกสีฟันนะทุกคนฟอกให้มันสีเป็นให้เป็นสีขาวอ่ะเหมือนกับที่เขาไปทำกันนั่นแหละทำไมถึงอยากทำฟันทุกคนฟันขาวอ่ะมันดีนะมันอยู่บนใบหน้าเราเวลาเราคุยอะไรกับใครหรือว่ายิ้มเป็นยังไงถ้าฟันมันออกมาขาวจ้วอย่างเงี้ยมันมีเสน่ห์มากนะทุกคน แล้วยิ่งเวลายิ้มออกมาฟันขาวโอ๊ยละลายค่ะทุกคน